สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็น เวลาที่เราไปทดสอบสมรรถภาพปอดเนี่ย ถ้าเกิดปกติคุณหมอก็จะบอกว่าปกติใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เวลาผิดปกติเนี่ย คุณหมอก็อาจจะบอกชื่อโรคมาคราวนี้มันมีชื่อโรคหนึ่งที่เราฟังแล้วอาจจะงงๆ ซึ่งเป็นคำที่เอามาใช้ไม่นานนะครับ แต่จริงๆมันคิดค้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว คำนั้นชื่อว่า PRISM นะครับ ซึ่ง ชื่อนี้พอได้ยินปุ๊บ คนทั่วไปจะงงนะมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ส่วนเวลาที่เราไปทดสอบสมรรถภาพปอดเนี่ย ก็อาจจะมีเครื่องมือแบบนี้คล้ายๆแบบในภาพนะครับ อันนี้มาจากคลีฟแลนด์ก็คือเอาปากเนี่ยไปเป่านะครับ เป่าเสร็จปุ๊บเครื่องมือเนี่ยมันก็จะวัดแรงลมของเรานะครับ แล้วก็ปริมาตรลมที่เป่าออกมา แล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเลขกับตีเป็นกราฟนะครับ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยเอามาดูนะครับ ดูแล้วเราก็สามารถบอกได้ว่านี่มันคือปกติหรือผิดปกตินะครับ เป็นส่วนที่สำคัญในการใช้วินิจฉัยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืดนะครับ ที่เราเป็นกันบ่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวข้อมูลก็เอามาจาก การตรวจสมรรถภาพปอดนะครับ ในวารสารการแพทย์ชื่อ Current Opinion Pulmonary Medicine ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยปกติแล้วเราเนี่ยก็จะมีการวัดสุขภาพปอดกันนะครับ โดยบางคนอาจจะคิดว่าแค่ไปเอ็กซเรย์ก็น่าจะพอใช่ไหมครับ อยากให้มองแบบนี้ครับว่าเหมือนเราไปซื้อรถมือสองเนี่ย เราดูภายนอกรถมือสองเนี่ยพอดูสวยทุกคันเลยใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือเหมือนเห็นภายนอก เหมือนเราไปเอ็กซเรย์อะว่ามันดูปกติ แต่พอเรามาใช้จริงๆเนี่ย การใช้งานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเบรกดีไหม คันเร่งดีไหม เกียร์มีปัญหาหรือเปล่า พวงมาลัย ช่วงล่างเป็นยังไง ใช่ไหมครับ เราไม่รู้เลย เหมือนการปอดเนี่ย ถึงแม้เราจะบอก เฮ้ย เราดูแข็งแรงดีปกติ เอ็กซเรย์มาแล้วนะ ตรวจประจำปีปกติ แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าพอเอามาใช้งานจริงๆเนี่ย การหายใจเข้าหายใจออกของเราเนี่ย มันผิดปกติไปแล้ว แต่ยังไม่มีอาการหรือเปล่านะครับ ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยเราเรียกว่าการไปตรวจสมรรถภาพปอดนะครับ หรือที่เรียกว่า สไปโรเมตรี นะครับ ก็คือเราเนี่ยไปเป่าลมออกมานะครับ ผ่านเครื่องมือ มันก็จะวัดออกมาเป็นตัวเลข แล้วก็เป็นกราฟออกมาให้คุณหมอเห็นนะครับ ซึ่งมันจะมีคำที่สำคัญก็คือเรียกว่า เอฟ วี ซี นะครับ ย่อมาจาก Forced Vital Capacity ก็คือปริมาณลมทั้งหมดที่เราเป่าออกมาได้จากปอดนั่นเองนะครับ หายใจเข้าไปลึกๆ แล้วเป่ามาเต็มปอดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนอ่าขนาดของลูกโป่งอะว่าสมมติมีลูกโป่งลูกหนึ่งเนี่ยอยากรู้ว่าลูกโป่งมีปริมาตรเท่าไหร่ อันนั้นก็คล้ายๆ เอฟ วี ซี นะครับ ส่วน เอฟ อี วี วัน เนี่ยมันเป็นอีกค่าหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Forced Expiratory Volume in one second นะครับ ก็คือเป็นดูแรงลมในช่วง หนึ่ง วินาทีแรกที่เราเป่าออกมานะครับ มันเหมือนแรงที่เราเป่าลมมา อย่างเงี้ยว่าช่วง หนึ่ง วินาทีแรกเนี่ยมันออกมาดีไหมนะครับ ซึ่ง พอเรามาดูสัดส่วนของลมที่เป่าออกมาช่วง หนึ่ง วินาทีแรกกับลมที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเอามาดูสัดส่วนตรงนี้คนปกติมันควรจะเกิน ศูนย์จุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับที่อายุเกิน สี่สิบ ปี ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่านี้เอ้ยหรือว่าเราจะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือเป็นโรคหืดหรือเปล่านะครับตรงนี้มันจะช่วยเราบอกโรคตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของการทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับ คราวนี้ไอ้ภาวะปริซึมที่ว่าเนี่ยมันมันคืออะไรนะ มันคือเราไปตรวจสมรรถภาพปอดมานะครับคุณหมอบอกว่าอ่าเราไม่ใช่ โรคหืดเราไม่ใช่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังแต่มันผิดปกติเล็กน้อยไอ้คำว่าผิดปกติเล็กน้อยอันนั้นแหละก็คือปริซึมนั่นเองนะครับถ้าคิดภาพไม่ออกให้คิดภาพเหมือนตอนเราไปตรวจน้ำตาลแล้วคุณหมอบอกว่าน้ำตาลคนเราปกติควรจะน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะ เราก็ได้ออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบแต่คุณหมอบอกว่าจะเป็นเบาหวานต้องตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเอ้ามันอยู่ระหว่างปกติกับเป็นเบาหวานอันนั้นเนี่ยก็มีอีกชื่อโรคหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนกันปริซึมเนี่ยก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่างคนปกติกับคนที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นเองนะครับโดยสัดส่วนเนี่ยถ้าเราไปดูสัดส่วนตัวเลขเนี่ยเอ้ยมันมันยังดูดีนะเกิน ศูนย์จุดเจ็ด แต่ว่าไอ้ค่า เอฟ อี วี วัน เอฟ วี ซี แต่ละตัวเนี่ยมันดูผิดปกติไปแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือปอดของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนคนปกตินะแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นโรคชัดเจนนะครับแต่มันมีสัญญาณออกมาแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันผิดปกตินะครับ หลายคนฟังแล้วเออแล้วแล้วผิดปกติแล้วไง ก็คือว่าไอ้ ตรงเนี้ยมันมีผลต่ออาการต่อความเสียชีวิตด้วยนะครับโดยกลุ่มคนที่เสี่ยงจะมีภาวะแบบนี้เนี่ยเราพบว่าคนกลุ่มนั้นคือเคยสูบบุหรี่หรือยังสูบบุหรี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยที่ผมถามเนี่ยมักจะเคยสูบบุหรี่นะครับแล้วก็มักจะบอกว่าโอ๊ยเลิกไปนานแล้วอย่าไปสนใจเลยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำในอดีตเนี่ยมันกำลังมีผลตอน ปัจจุบันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณหมอเขาถามเนี่ยเราก็ต้องบอกตามความจริงว่าเราเคยสูบเยอะสมัยก่อนนะ เป็นผู้หญิงเป็นรูปร่างท้วมๆอ้วนๆนะครับมี บี เอ็ม ไอ เกินแล้วมีโรคประจำตัวร่วมนะครับโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับภาวะเมตาบอลิซึมต่างๆเช่นเบาหวานโรคหัวใจความดันไขมันโรคไตเรื้อรังกลุ่มนี้จะเห็นว่าเป็นกลุ่มยอดฮิตที่มาโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็มักจะเจอคนไข้กลุ่มนี้แล้วก็มีความผิดปกติทางปอดเกิดขึ้นนะครับในคนไข้กลุ่มนี้นะนี่คือกลุ่มเสี่ยง ถามว่าทำไมเราถึงต้องใส่ใจโรคนี้พอเรามีข้อมูลการศึกษาเราพบว่าคนกลุ่มนี้จะมีอาการทางระบบหายใจมากกว่านะครับเช่นไอ หอบ รู้สึกเหนื่อยง่ายเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอ้ย มันเป็นอาการที่ เอ๊ะ มันเป็นโรคหรือเปล่า แต่ไปตรวจแล้ว มันไม่ถึงกับเป็นโรค แต่มันผิดปกติแล้วนะ แล้วพอเขาตามไปเนี่ย ปรากฏว่าเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้น รวมทั้งอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นภาวะปริซึมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ถึงแม้มันยังไม่เป็นโรค แต่มันมีผลต่อสุขภาพของเราแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมตัดออกมาให้ดูว่าเกี่ยวกับการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดและหัวใจนะครับ สีแดงเนี่ยคือปริซึมนะ เห็นว่าโอ้มันสูงมากเลยนะ แถมสูงกว่าคนที่เป็นมีภาวะหลอดลมอุดกั้นซะอีกนะครับ ถ้าเทียบกับคนปกติที่ต่ำที่สุดนะ เพราะนั้นเนี่ยภาวะนี้เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจมันเนี่ย เราอาจจะมีอาการรุนแรงจนทำให้มีการเสียชีวิตได้เลยนะครับนะอันนี้คือข้อมูลนะครับ พอเราไปดูเรื่องของปริซึมตรงนี้เนี่ยเราพบว่าพอเราตามคนกลุ่มนี้ไปเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงได้ไปสามแบบนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่เป็นปริซึมเหมือนเดิมตลอดชีวิตของเขา แต่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยครึ่งหนึ่งปรากฏว่ากลายเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี นะครับ อีกครึ่งหนึ่งเอ๊ะกลับมาปกติได้นะ ซึ่งพอเราตามแล้วเออเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงกลับมาเป็นปกติได้ ทำไมมันถึงกลายเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังได้ ซึ่งตรงนี้มันต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับ มันยังไม่ได้มีคำตอบชัดเจนตรงนี้นะครับ คราวนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยไอ้ปริซึมนี้เนี่ยมันนอกจากมันกลับไปกลับมาได้แล้วนะ ในกลุ่มของมันยังมีกลุ่มย่อยๆอีก เช่นเป็นกลุ่มโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ซึ่งอาการก็จะเหมือนปอดอุดกั้นเรื้อรังเลย เป็นกลุ่มโรคปอดมีพังผืด หรือเป็นกลุ่มโรคเกี่ยวกับเมตาบอลิซึม ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเห็นเป็นเบาหวานโรคอ้วนอะไรตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มปริซึมเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากๆนะครับว่ามันสามารถกลับไปกลับมาได้ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับแต่ละชนิดออกไปอีกนะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนศึกษาเพิ่มนะ คราวนี้แนวทางดูแลในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็คือว่ายังไม่มีแนวทางรักษาชัดเจนนะ บางทีเราไปถามคุณหมอหมอเนี่ยหมอบอกเป็นปริซึมเนี่ยทำไง หมอบอกไม่มีแนวทางรักษาชัดเจนเราจะเอางงเลยแล้วแล้วบอกทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งข้อมูลมันมีเท่านี้จริงๆนะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เช่นหยุดบุหรี่รักษาน้ำหนักตัวควบคุมโรคประจำตัว อันนี้คือการรักษาหลักเลยนะครับ จะเห็นว่ารักษาแล้วหมอไม่เห็นรักษาปอดเลยทำไมให้รักษาอย่างนี้บางคนก็เลยไม่ไม่มาหาหมอเลยไม่เชื่อถือหมอแต่จริงๆมันเป็นรักษาแบบนี้จริงๆนะครับ ถ้าเราเจอสาเหตุที่แก้ไขได้เช่นความผิดปกติในเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับในปอดอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาสาเหตุเพิ่มแล้วก็รักษาตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็อาจจะมีการติดตามค่าสมรรถภาพปอดเป็นระยะดูนะ ดูว่ามันจะแย่ลงไหม เราหยุดบุหรี่ได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการรักษาของผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ จนกว่าเราจะมีข้อมูลใหม่ๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นในการวิจัยเนี่ยก้าวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าใครบ้างจะกลายเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เราจะป้องกันได้ไหม ใช้ยาอะไร หรือต้องทำอย่างไรบ้างนอกจากลดความเสี่ยง การรักษาจำเพาะเป็นยังไงเรายังไม่รู้ตรงนั้น แล้วการวินิจฉัยที่ดีที่สุดคืออะไรเราก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราอาจจะต้องรอคำตอบก่อนนะครับ เพราะหมอเองก็บอกไม่ได้นะครับ แต่มันมีภาวะนี้เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราเสียชีวิตมากขึ้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังถึงตรงนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเราไปทดสอบสมรรถภาพปอดแล้วมันผิดปกติเข้าได้กับไอ้ปริซึมเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นสัญญาณเตือนว่าปอดเราเริ่มแย่ลงแล้วนะ แล้วมันมีความเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งปอดหัวใจแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นก้าวที่เราเข้าไปสู่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครยังสูบบุหรี่อยู่นะ ควรจะต้องหยุดเลยนะครับ การดูแลที่ดีที่สุดตอนนี้คืออ่าจัดการกับปัจจัยเสี่ยงที่มีนะครับ หยุดสูบบุหรี่ควบคุมน้ำหนักตัวและรักษาโรคประจำตัวนะครับ หากเรามีอาการเหนื่อยง่ายไอเรื้อรังมีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยควรจะปรึกษาหมอนะครับ ไม่ควรไปรักษาเองหรือคิดเอาเองนะครับ มันอาจจะทำให้เราได้รับอันตรายได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ